วันนี้มาลองเค้กไก่นะเพื่อนๆ ลองแปลในเอ่อ Google Translate แล้วเขาแปลว่า เค้กไก่นะ เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม ไม่มีรสชาติอะไรเลย หวานนิดนึง ลองใช้ ลองใช้ Google Translate ดูนะเพื่อนๆ แปลว่า เค้กไก่ เค้กไก่นะ ไม่ใช่เค้กไข่ อืม ก็ อารมณ์เหมือน ก็อารมณ์เหมือนเอ่อ แป้งอบเลยเพื่อนๆ อืม ตรงนั้นมีของกิน เดี๋ยวไปดูก่อน